วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมว่าพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือเรกิคู่มือส่วนตัวของคุณเองนะครับ ก็ในตอนที่สองนะครับ ประวัติความเป็นมาของเรอิกิเองนะครับ ซึ่ง มันเกี่ยวโยงกับพลังงานในร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับ มีทั้งเรื่องของสมาธิและจักระนะครับ แล้วก็รวมไปถึงออร่าเองนะครับ ผมพยายามจะทำเป็นจิ๊กซอว์ให้กับท่านฟังทุกท่านนะครับถ้าท่านฟังทุกท่านเนี่ยได้ติดตามผมมาโดยตลอดตั้งแต่ episode แรกๆนี้ไม่รู้กี่พันกี่กี่ตอนแล้วผมไม่รู้ทำมาหลายหลายตอนมากนะครับ ก็เป็นจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ ในการที่จะเอ่อ คือชีวิตมนุษย์ทุกคนอ่ะต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดานะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ เตรียมตัวยังไงให้มีความสุขแค่นั้นเองนะครับเอาล่ะในหนังสือเขาบอกว่าประวัติความเป็นมาของเรอิกินะครับเรอิกิเนี่ยเป็นประเพณีแบบ ปากเปล่าที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดพลังงานจากครูซึ่งมักเรียกว่าปรมาจารย์ไปยังลูกศิษย์ในระหว่างการเริ่มต้นที่เรียกว่าการปรับจูนนั่นเองนะครับปรมาจารย์เรกิแต่ละคนเนี่ยจะมีสายการสืบทอดประเพณีจากปากเปล่าที่สามารถสืบย้อนไปยังผู้ก่อตั้งระบบได้นะครับดร.มิกาโอ อุสุนะครับในคศ หนึ่งแปด หกห้าถึงหนึ่งเก้าสองหกนะครับแม้ว่าต้นกำเนิดจากการปฏิบัติจะย้อนกลับไป ได้ลึกกว่านั้นมากในประวัติศาสตร์ก็ตามนะครับเนื่องจากสายสืบทอดนี้ครับเรอิกิจึงยังคงเหมือนกับเหมือนเดิมนะครับในหลายๆด้านในปัจจุบันกับ ผู้ก่อตั้งระบบและยังมีชีวิตอยู่ในการปฏิบัติอยู่นั่นเองนะครับดร.อุซุยอุซุยเนี่ยนะครับผมไม่รู้ออกชื่อชื่อผิดหรือเปล่านะครับการค้นพบเรกิอีกครั้งในช่วงต้นทศวรรษปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับมีเรื่องเล่ากันว่าขณะที่เขาสอนอยู่ในที่ เซมินาคิ เซมินาลิคริสเตียนในญี่ปุ่นนะครับนักเรียนคนหนึ่งของเขาถามเขาเขาเชื่อเรื่องราวในพระคัมภีร์เกี่ยวกับการรักษาโรคของพระเยซูหรือไม่ และถ้าเชื่อเขาจะสอนการรักษาโรคให้กับนักเรียนเมื่อไหร่ ตอนนั้นด็อกตอนนั้นเองครับที่ดร.อุซุยเนี่ยเริ่มค้นหาวิธีการรักษาโดยใช้ทั้งตำราพุทธศาสนาและคริสตศาสนานะครับไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าดร.อุซุยเนี่ยเป็นคริสเตียนจริงนะครับแต่เขาอาจจะรับเอาลักษณะบางประการของคริสตศาสนา เช่นความรักและความเมตตามาใช้ในการค้นหาความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเลกิเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากคริสตศาสนานะครับเพื่อดึงดูดชาวตะวันตกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอิทธิพลอื่นๆที่กล่าวกันว่า รวมอยู่ในรากฐานของเลกิ ของอุซุยเช่นพุทธศาสนานิกายเทนเทนไดนะครับหรือที่เรียก อีกอย่างหนึ่งว่า มิเคียวนะครับ ศาสนาซินโตและแนวคิดจากโลกแห่งศิลปะการต่อสู้และ ซูงโดนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางสู่พลังลึกลับที่เกิดจากการปฏิบัติแบบนักพจน์ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ซึ่งเป็นรูปแบบดั้งเดิมของการบูชาบนภูเขา ดอกเตอร์ฮุซุยเนี่ยได้เดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่เรียกว่าภูเขาคุรามะนะครับ โดยเขาได้ถือศีลอดและทำสมาธิหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด วันเขาได้ฝึกซาโตริ ซึ่งเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่มีความหมาย ว่าผู้ที่มองเห็นหรือเข้าใจ สิ่งที่สูงกว่าในชั่วพริบตานะครับ ระหว่างที่เขาฝึกซาโตริเนี่ยเขาเชื่อกันว่าดอกเตอร์อุซุยเนี่ยได้เห็นสัญลักษณ์ต่างๆที่เขียนไว้บนท้องฟ้าด้วยสีทอง โดยแต่ละสัญลักษณ์มีมนต์ประกอบจึงกล่าวได้ว่าดอกเตอร์อุซุยเนี่ยได้ค้นพบเรอิกิอีกครั้งนะครับ เนื่องจากเรอิกินั้นมีอยู่ที่นั่นเสมอมานะครับคำว่าเรกิเนี่ยออกเสียงว่าเลคีนะครับ ประกอบไปด้วยคำภาษาญี่ปุ่นทั้งสองคำนะครับ คำแรกเป็นคำว่าเล อาร์ อี ไอ นะครับ ซึ่งแปลว่าสากลหรือศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ และรู้ทุกสิ่ง ส่วนคำที่สองคำว่ากิเนี่ย ซึ่งแปลว่าพลังงานนะครับ ซึ่งเป็นคำเดียวกับคำว่า อะไรนะ ชิน ชิน ใน ในภาษาจีนนะครับ หรือคำว่าปานาในภาษาอินเดียนะครับ ดังนั้น เมื่อเรานำคำเหล่านี้เนี่ยมารวมกัน มา มา มารวมกันเนี่ย เราจะได้พลังงานสากลนะครับ หรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ก่อนที่ดอกเตอร์อุซุยเนี่ยจะเสียชีวิตในคศหนึ่งเก้าสองหก เขาได้สอนวิธีการบำบัดเรกิของเขาให้กับคนหลายคนและทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็น เรกิ master เองนะครับ หรือครูสอนเรกินะครับ คุณโช จิโร่ ฮายาชินะครับ อดีตนายทหารเรือและ ศัลยแพทย์แห่งกองทัพเรือจากวัดญี่ปุ่นนะครับ สืบทอดตำแหน่งต่อจากดอกเตอร์อุซุยหลังจากเขาเสียชีวิต โดยสืบทอดตำแหน่งบรมาจารย์ด้านเรกิโดยเฉพาะเลยนะครับ นายฮายาชิใช้ประสบการณ์ในการเป็นศัลยแพทย์และมีความรู้ทางด้านเทคนิคเกี่ยวกับการทำงานของร่างกายมนุษย์ มนุษย์ นะครับ เพื่อสร้างคู่มือสำหรับนักเรียนเร อิกินะครับ ซึ่งระบุถึงโรคภัยไข้เจ็บและอวัยวะต่างๆของมนุษย์ ดังนั้นเขายังกำหนดมาตรฐานตำแหน่งของมือเรกิสำหรับการรักษาอีกด้วยนะครับ ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ นายฮายาชิเนี่ยได้เปิดคลินิกการรักษาที่ชื่อว่าฮายาชิเรอิกิเคน จู คินะครับผมไม่รู้ว่า พูดถูกหรือเปล่านะครับมันเป็นภาษาญี่ปุ่น บทปนกันเข้าไปนะครับซึ่งดำเนินการโดยมี ฐาน ทางการค้าโดยมีผู้คนจ่ายเงินเพื่อการรักษานะครับการจ่ายเงินเพื่อรับเรอิกิถือเป็นการแสดงความเคารพต่อเรอิกินะครับและเชื่อกันว่าหากได้รับ ฟรีผู้คนจะไม่เห็นคุณค่าของเรอิกิดังนั้นการรักษาจึงเป็นรูปแบบหนึ่งของการแลกเปลี่ยนนะครับในแง่ส่วนตัวนะครับฉันเรียกเก็บเงินสำหรับเรอิกิที่ฉันให้นะครับแต่ฉันไม่เคยเรียกเก็บเงินจากผู้ที่กำลังรักษา มะเร็งพวกเขามักจะนำชาหรือบิกิตมาให้ฉันหรือบิกิต เป็นภาษาอังกฤษแบบบิสกิตแน่นอนนะครับมันเป็นเหมือนกับ น่าจะเป็นขนมหรือชาแหละนะครับประมาณนี้นะครับในปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ ฮายาชิได้สอนเรกิ master ถึง สิบสาม คนเลยทีเดียวนะครับในปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับฮายาชิเนี่ยได้พบกับด็อกเตอร์มิมิสเตอร์มิสซิส เออนางสาวนางสาวนะครับ ฮา วาโยทาคาตานะครับหญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่เกิดในอเมริกาซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของชุมชนชาวญี่ปุ่นขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในฮาวายในเวลานั้นครับทา คาตาเนี่ยได้เดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อรับการรักษาพยาบาลและหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคลินิกฮายาชินะครับเธอก็หวังว่าจะหายจากอาการป่วยได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนั่นเองนะครับแต่เธอก็ได้หายเป็นปกติโดยไม่ต้องการผ่าตัดเลยนะครับเธอประทับใจมากจนมาถึงทุกๆวันนี้ครับกลายเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของฮายาชิในปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับฮายาชิเนี่ยได้เดินทางไปฮาวายและอนุญาตให้ทาคาตาสอนเรอิกิซึ่งเธอไม่เพียงแต่ทำในฮาวายเท่านั้นครับแต่ยังรวมไปถึงในประเทศอเมริกาแผ่นดินใหญ่อีกด้วยและหลังจากที่เรอิกิได้แพร่หลายไปทั่วทั้งโลกเนี่ย ก่อนที่ยาฮายาชิจะเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ไม่นานเนี่ยฮายาชิได้ประกาศให้ทาคาตาเป็นปรมาจารย์และเป็นหัวหน้าของการเคลื่อนไหวเรกิ นางคาฮาตาเนี่ยได้ ริเริ่มอาจารย์เรกิเพียงยี่สิบสองคนเท่านั้นดังนั้นหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปในปี หนึ่ง เก้าแปดศูนย์ การเคลื่อนไหวเรกิจึงขยายตัวเป็นรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวแบบ New New N ที่ใหญ่ขึ้นนะครับนั้นนับนับตั้งแต่ดร.อุซุยเนี่ยค้นพบเรอิกิ อีกครั้งในช่วงทศวรรษที่ยี่สิบเรกิมีการปรับเปลี่ยนมากมายนะครับแต่รูปแบบตะวันตกที่ผู้คนจำนวนมากฝึกฝนในปัจจุบันยังคงใช้หลักการที่มั่นคงนะครับต้นกำเนิดการทางจิตวิญญาณของเรกิโครงสร้างที่ปัจจุบันที่เรียกว่าฮุซุยเรกิเหมือนกับว่ามีคนซื้อบ้านเก่าและติดตั้งผนังใหม่นะครับ ระบบทำความร้อนส่วนกลาง ระบบประปาสมัยใหม่ เรือนกระจกใหม่ ภายในภายนอกอาจจะดูแตกต่างออกไปแต่โครงสร้างด้านล่างยังคงเหมือนเดิม บางคนเชื่อกันว่าสามารถฝึกเรกิได้โดยไม่ต้อง ผ่านการฝึกอบรม ก็และถือว่าเป็นของขวัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งก็ถือเป็นความเป็นจริงนะครับ แต่การฝึกฝนจะต้องทำอย่างมีวินัยและมีสมาธิมากขึ้นนะครับ ก่อนที่ฉันจะได้รับคนที่ต้องการเรียนเรกิ เป็นนักเรียนเนี่ย ฉันจะสัมภาษณ์เขาเพื่อดูว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้ฝึกเรกิหรือไม่นะครับ บางคน มองว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจ ที่เป็นวิธีการที่รวดเร็วในการดึงดูดผู้คนเข้าไปและออกไปพร้อมกับเงินที่ไหลเทเข้ามานะครับ พวกเขาทำแบบแบบนั้นครับ เรอิกิอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ครับ แต่ควรจำไว้ว่าผู้บำบัดทางจิตวิญญาณเนี่ยต้องได้รับการฝึกฝน สอง ปีก่อนที่จะ สามารถบำบัดตัวเองได้นะครับ การสอนเบื้องต้นของฮุซุยเรกิเนี่ยมีลักษณะทางจิตวิญญาณนะครับ เมื่อเราพูดว่าทางจิตวิญญาณเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างการปฏิบัติทางศาสนาและทางจิตวิญญาณ ศาสนาโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมีหลักคำสอนที่เชื่อกันว่าไม่อาจจะปฏิเสธได้จริงนะครับ ไม่ผิดพลาดและยอมรับโดยปราศจากคำถาม อ่ะมีต้นฉบับที่สนับสนุนความเชื่อเหล่านี้ ในศาสนาคริสต์คือพระคัมภีร์ ในอิสลามคือคัมภีร์ กุรอานนะครับ ในศาสนาฮินดูคือใช้พระเวทนะครับ ในศาสนาพุทธคือพระไตรปิฎกนะครับ และในศาสนายิวนะครับ มีพันธสัญญาเดิม และ หนังสือแห่งธรรมบัญญัติที่เรียกว่า ทันมุตออกเสียงผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขอขออภัยด้วยนะครับ ศาสนาต่างๆเนี่ยมักจะมีนักบวชและเทพเจ้าสำคัญนะครับ หรือเรียกว่าพระเจ้าเองนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยการปฏิบัติทางจิตวิญญาณเนี่ยไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยมันคือการตระหนักรู้ที่ได้รับจากการทำสมาธิ และการตระหนักรู้ในตนเอง ซึ่งนำไปสู่การตรัสรู้นั่นเองนะครับ ดอกเตอร์อุซุยเนี่ยสอนนักเรียนของเขา ถึงวิธีการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของตนเอง และการปรับจูนในตอนแรก นั้นเป็นพรทางจิตวิญญาณที่มอบให้กับนักเรียนนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ปรับจูนหรือเสริมพลังให้กับใครเหมือนอย่างที่ปรับจูนที่เขาทำกันในปัจจุบัน แต่ แพทย์ ฮุซุยเนี่ยมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมากครับ และนับถือศาสนาพุทธเป็นและพ่อแม่ของเขาเนี่ยสนับสนุนให้เขาเรียนหนังสือ เขามีพรสวรรค์ทั้งด้านวิชาการและร่างกาย และเป็นผู้ฝึกซิกง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซิกง ซึ่งแปลว่าการบ่มเพาะพลังชีวิต และเป็นรูปแบบการประสานท่าทางและการเคลื่อนไหวร่างกาย การหายใจและการทำสมาธิเพื่อส่งเสริมความสุข และสุขภาพจิตวิญญาณและการฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างแน่นอนนะครับ เขาเชี่ยวชาญในด้านดาบวิชาซามูไร นอกจากนี้แพทย์ฮุซุยยังเป็นสมาชิกของเล ยะเยเลยุตาคา ซึ่งเป็นกลุ่มอภิปรัชญาอีกด้วยนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ เดี๋ยวนี้ตอนต่อไปเนี่ยจะมีเนื้อหาที่ ดิบมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ นี้ผมเกริ่นประวัติศาสตร์ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ผมรักท่านฟังทุกท่านมากๆเลยครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณไปถึง พลังงาน ด้านบวกที่แสนดีที่ไหลเวียนในตัวผมนะครับ และทุกคลื่นความถี่ทุกมิติในด้านบวกที่ไหลเวียนในตัวผมนะครับ ขอบคุณสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในด้านบวกที่อยู่กับผมนะครับ ขอบคุณพลังงานในด้านบวกที่ไหลเวียนในตัวผมในด้านสุขภาพนั่นเองนะครับ เซลล์ทุกเซลล์เม็ดเลือดทุกเม็ดเลือดที่ทำงานสอดคล้อง สอดคล้องประสานกันนั่นเอง ขอบคุณมากเลยทีเดียว ขอบคุณไปถึง พลังงานที่เรียกว่าเงินนะครับ ที่ไหลเวียนในตัวผมที่เป็นบวกบวกตลอดเวลานะครับ ในด้านดีๆตลอดนั่นเองนั้นไหลเวียนอยู่ทุกๆวันนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านที่น่ารักทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่อยู่กับผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ